สวัสดีครับผม อยู่กับผมนะครับเบลทุ่มลา Channel นะครับนี่แนว มาสู่พี่น้องอยู่สู่พี่น้องกินคือเก่าครับผม อ่ามันนี้เป็น หมูนะครับเนาะ เออไปเอาหมูน้ำเพิ่นมา เจ้ากำลัง เห็ดอยู่ข้างหลังอะครับ เออมาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องพิกัดบรรลือนะครับอำเภอปทุมราชวงศาครับผม อ่าผู้ใดก็ มาได้ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่ง เข้าเจ้าเห็ดกันเนาะครับเนาะไป เฮ็ดหยังก็จานกล้วยเด่น เฮ็ดหยังก็เด่น
โอ้
แม่นหยังเนี่ย
หนูหน่อย
หมูน้อย
หนูจี้
นี่สังหารครับผม มากินกีหมูหน่อยน้ำกันเด้อครับพี่น้อง
ไปก็ได้ไฟว่าสิไปจีจีหอดย่างจีไฟไว้ ไฟบ่อยู่ เอา แต่สิจีหมูจี เอ้า
ตัวบัวหน่อยครับพี่น้อง ลองถามราคาครับ ผมว่าคุ้มครับ
แม่โลด โอ้ยมีแต่ผู้เป็นข้างนอก
บัวหน่อยนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ อ่าเดี๋ยวค่อยมาติดตามเราชมอีกทีแล้วกันครับผม
อย่างขาด เลือดตกโอ้โหสอนตัดเลย เดี๋ยวอยู่ จะไปอันนี้เอาทีเดียวบ่ เอาครับ อีโนอยู่ใส่ลูกทาง สีสันก็มันแซ่บ
เนาะโอ้เนื้องามครับ ปาดหมูน้อยได้ครับนี่พี่น้อง น้อยว่าจะว่ามึงหัวนะ ปาด เมียนบ่ล่ะพี่น้องมึงน้ำคือเหลี่ยม
มันมาจอบหมดดิ
ๆนี่ครับโอ้บ่น้อยนะครับเนี่ย
เห็นแต่เขาอันโฆษณา ลง กินไข่ดิบดอกเดี๋ยวสิมาลง
อันนี้สิเฮ็ดสุกอยู่บ่ได้ว่ากินดิบหรอก กระดูกอ่อนนะผมผมอยู่จั่งซี้ ผมเป็นหน่อยๆพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ เอามาพี่น้องกี้เลยได้ทางนี้ กระเพาะครับ นี่ครับสุกแล้วอันนี้เป็นส่วนหูนะครับ เป็นได้จาน
โอ้แซ่บแซ่บ
ว้าว
ยำยำ
คักคัก เจียวกับเขียนฟลุเหมือนกัน
คุยรถ บ่อยากแกงก็เอาคือผู้ไทยสิ
<laughs>
ก็เจ้ากินใจเลือดได้แก้ว วิถีบ้าน ถ้าไป กระเจ้าป่าไว้หน้า
เอามาครับพี่น้อง ที่มึงจักบาทกันนะ ครับ เดี๋ยวแม่มาเขียนดีนะ อืม มันบ่อำนำแล้วมันปาน ปีปีเด้อ
ยังเป็นผมบีแล้วผมนะ
อืม เนื้อเอาเข้าไปเลยครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับว่าสิเฮ็ดอิหยังกินเนาะครับเนาะ ใส่ก่อนตัวมันอ่อน
นี่ละตัวมันอ่อนนี่
นี่
อืม
โอ้
แค่น้อยโพดเนาะโอ้บ่เต็มปากเลย
โอ้ย เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาตอนนี้ยังกันไหนเร็วไปลง
โอ้ย เอามาเอาไว้เสร็จโอ้ยหั่นหน่อยโพดเนาะ
เขาปฏิญาณ
โอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
มาบก็ให้
อืม เรียกมือผม
อ้าวว่ากันเฮ็ดหยังเนาะครับ
โอ้กำลัง ปิ้งหมูครับ
ปิ้งหมูบ่
แม่นแล้วบุญบ้านเฮาเนาะสงกรานต์สงกรานต์
โอ้ยมันแม่นหมูอยู่บ่ดัง
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาแบบค่าเขียงโลด แซ่บๆน้ำขันเด้อพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลายโลดนะมานี่ก็บ่ได้มา เขาว่าเมียดอกมาเล่นน้ำลุงน้ำ พ่อปู่แม่ย่าอยู่ บ้านหน้านกกองซิตี้เฮานี่ล่ะ ยกเบิ่งก็ได้นี่โอ้ พูดเบิ่งเด้
ไปถือตัวใดมาก็ถามกันนะ
ปาดให้เบิ่งไงก็ได้ดิโอ้ยสุดยอด
เอาเอาดีดีเด้เอาแต่หมูเด้มือคนบ่เอาเด้
เอ้ยเกาแต่หมูนี่ล่ะปาดให้เบิ่งนี่
คอย
เอาขาจังเลย
คอยเสี้ยนอ่ะให้เสี้ยน
อ่า
เสี้ยนมันนี่ครับฝีมือพอสมัครสมัครครับ
เอ อปาดครับ ตรง
เอาเอาเอาลงเนี่ย
สิ ว่าอะไร
เอาลงเอาลง
ว่า
ของสวยๆพี่ของ
ขออภัยนะครับบ่ได้ตั้งใจให้เกิดความรุนแรงอีหยังนะครับเด็กน้อยพาพ่อพาแม่มาเบิ่งนำเด้อ
เนี่ย เอาเบิ่งเอาเบิ่ง
อันนี้เป็นการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับพี่น้อง
นี่ละย่ามปาดมันก็เป็นอย่างที่ละ ปาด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 
อ่ะเดี๋ยวมาติดตามรับชมอีกที่หนึ่งละกันครับ
มีด นี่กำลัง ปาดซีนครับปาดซีนพ่อกันโดนจังพ่อกันเช่นนึงนะ จังว่ากัน โอ้นายเกียรติอยู่เด้อโทษเด้อถือของมีคม
อันบ่ว่ากันเด้อครับอันอันอย่าว่าเด้อครับอันอันเครื่องมือทำมาหากินครับ บ่ได้ตั้งใจให้มันเกิดภาพแห่งความรุนแรงนะครับผม
สิปาดซีนสิปาดซีนสิย่าง สิย่างสิย่าง
พวกเด็กน้อยก็
เด็กน้อยก็อยู่น้ำมันนี่ละ
อ่าสิเบิ่งอ่าพาพ่อพาแม่มาเบิ่งนำเด้อ
เอาปาดให้เบิ่งนี่ปาดสดๆเลยนี่
เป็นพ่อครัวครับเป็นศักดิ์เพิ่นเป็นลุงครับเป็นลุงใหญ่ครับผม
เหยียดย่อยปกๆเลย
อ่ามามามาพี่น้องป้องปาบัดนี้ครับมาสู่ทุกคนครับได้ที่แล้วครับบัดนี้ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันครับพิกัดบัดลือนะครับ อ่าพ่อครัวนะครับผม พ่อครัวสวัสดีครับวะ
อ่าโอเคครับสวัสดีครับอืม
สุดยอด
มาเด้อกินหมูสดๆน้ำกันนี่
หมูสดแล้วกัน
อืม แต่ว่าย่างด้วยล่ะ
หมูสดนี่หมายถึงว่าหมูบึงขามันเนาะอ๋อ
เออแมน
โอ้หมูนั่น
นี่ครับมีย่างครับ อันอันนี้เป็นลาบนะครับ ผมไปแล้วครับผมย่างลาบนะครับ
อันนี้ ยัง ยังพอได้ย่างอยู่นี่
อันนี้บ่เฮ็ดหยังครับ
รอย่างรอย่าง
นะครับเหลือกะสิเอาไปจังหันมื้ออื่นนำนะครับ ผมนี่อันนี้เป็นลาบครับผมลาบเลือดนะครับ ขออภัยนะครับผู้ผู้ที่บ่กิน อ่าบ่สันทัดทางเลือดแดงนะครับ ผม มามาพี่น้องกินนำกันครับมีสุกก็มีครับผมย่างเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่าอาลินครับตัวนี้
อ่าอันนี้ที่เด็ดครับ
อาลินครับลิน
มีลูกเขามีลูกเขา เฮ้ยเพื่อนมิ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 นพอเขา
อันนี้ละอันนี้ลิ้นครับ
ไปไปจะกินกินจักบาทกันนะ กินโซ่จักบาทกัน
โอ้ยนี่ลิ้นของแสบครับตอนใหญ่ๆ
<laughs>
โอ้ยเอามามามา
โอ้หลุดมืออีก
โอ
โอ้ยมาสิ้โซ่ โอ้ย
ได้ได้
แหม
ตายเสียดายมัน
ไป
อื
อือหื
ม
อ สุดยอด รสชาติเดี๋ยว อ่าก็ฝากติดตามรับชมนะครับ ผมช่องอ่า YouTube อ่าเบ้ทุ่มลา Channel นะครับ แล้วก็ ช่องเพจนะครับคัมรี่แฟมิลี่นะครับ ผมกดเข้าไปติดตามเป็นกำลังใจให้ ผมได้ครับผม
คำดีคำดีติดตามเลย